สวัสดีครับ ผมอาร์มเองนะครับ สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับ ก็คือตัว ดี วี หกสิบ กับตัว DUR สามหกเก้า ซึ่งก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะมารีวิวสั้นๆเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้ดูว่า สองตัวนี้มีความแตกต่างหรือมีความเหมือนกันอย่างไรในแต่ละจุดนะครับ เริ่มด้วยนะครับ เมื่อเราแกะกล่องมาจากทั้งสองตัวเนี่ยจะพบเห็นว่า DUR สามหกเก้า นั้นน่ะเขาจะแถมเป็นคล้ายๆสายสะพายที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่มากนะครับ ซึ่งสายสะพายเขาด้านหน้าจะมีเป็นตัวสาย อ่าเป็นหัวที่ไว้ปลดเร็วนะครับ สวมเร็วปลดเร็วสีแดงตรงนี้ ทำการล็อก ไว้กับตัวเรา แล้วก็จะใช้เป็นหูเกี่ยว ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ เปิดปิดง่ายด้วยนะครับ เอาเครื่องใส่ก็ดันลงไปได้เลย เดี๋ยวระบบมันจะ ล็อกของมันเอง ซึ่งจะแตกต่างจากตัว ดี วี เอ็กซ์ หกสิบ เนี่ยที่เขาจะใช้เป็นสายสะพายเส้นเดียว ด้วยเหตุผลที่ว่าเครื่องมือนะครับ ดี วี เอ็กซ์ หกสิบ เนี่ยเขาจะมีความหลากหลายในการเปลี่ยนหัวมากกว่า เขาเลยเลือกใช้เป็นตัวสายสะพายเพียงข้างเดียวนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามาตัดหญ้านานๆเนี่ย ก็อาจจะเมื่อย ไหล่ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับทั้งสองตัวเนี่ยเขาจะแถมเป็นตัว อ่าโดนัทที่เป็นตัวล็อกใบมีดนะครับ ที่เป็นพลาสติกนะครับทำให้รู้สึกว่าเวลามันโดนกับพื้นแล้วมันนุ่มๆนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว อ่าตัวล็อกใบล็อกใบมีดนะครับ แล้วก็มีเป็นแหวนกันคายมาให้มาพร้อมกับ อ่าประแจขันเลยนะครับ ทั้งสองตัวนี้ก็มีแถมมาให้ แล้วก็มีเป็นประแจ L ดำนะครับหนึ่งตัวขนาดไม่ใหญ่มาก สามารถพับเก็บไว้ในตัวเครื่องได้ และที่สำคัญนะครับแว่นตา safety ทั้งสองตัวนี้ก็ยังมีมาให้เช่นเคยนะครับ ให้ผู้ใช้มีความปลอดภัยในการใช้งาน DUR สามหกเก้า นั้นนะครับ จะแถมเพียงแค่ใบมีดเพียงแค่อย่างเดียวมาให้เป็นใบเดียว อ่ารหัสตามนี้เลยนะครับ นี่ผมก็ยังไม่ได้แกะใช้เพราะว่าก็มีใบเดิมใช้อยู่แล้ว สามารถใช้ใบมาตรฐานสากลได้หมดเลย ส่วนนี้นะครับก็คือคล้ายๆเหมือนแฮนด์จับหรืออะไรบางอย่างที่ยังหาคำตอบไม่ค่อยจะได้ครับตัว ดี วี หกสิบ ที่เขาใส่ตรงพวงมาลัยเขานะฮะ อ่ะอันนี้ก็เป็นลักษณะของแถมประมาณนี้ครับ เพราะว่า ดี หกสิบ เนี่ยอ่าเขาจะมีหลากหลาย combo ให้เลือกซื้อนะครับ ตามโปรโมชั่นของร้านเลย อ่า สองตัวนี้นะครับ ใช้แหล่งต้นกำลังจากแบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์ สองก้อนนะครับ ก็คือระบบ สามสิบหก โวลต์ สามารถใช้แหล่งพลังงานภายนอกได้จากพวก พี ดี ซี ทั้งหลายๆตัวนะครับ อ่าที่เห็น ดี วี หกสิบ ผมอ่าสีประหลาดประหลาด อันนี้ผมติดติ๊กเกอร์ไว้นะครับ ไม่มีอะไรเลย แล้วก็ ผมเปลี่ยนน็อตเป็นสแตนเลสแค่นั้นแหละครับ ไม่มีอะไร นะครับ อ่า DUR สามหกเก้า เหมือนกันนะครับ ระบบแบตเตอรี่ สามสิบหก โวลต์ อันนี้จะเป็น DUR สามหกเก้า เอ นะครับ โดยที่มอเตอร์ของตัว ดี วี อาร์ สามหกเก้า เนี่ยเขาจะมีขนาด หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ซึ่งจะมีข้อแตกต่างจาก ดี วี เอ็กซ์ หกสิบ ที่มอเตอร์เขาแค่ หกร้อย วัตต์ ทำให้อ่าไม่ว่าจะเป็นรอบอะไรต่างๆนานา ดี วี อาร์ สามหกเก้า ถ้ามาตัดหญ้าพูดตามตรงว่าได้เปรียบกว่าค่อนข้างมากเลยครับ แต่ว่า สามหกเก้า นั้นก็บางทีอาจจะเข้าเข้าที่แคบๆ เข้าที่แปลกๆได้ไม่ดีเท่า ดี วี เอ็กซ์ หกสิบ นะครับ ซึ่ง หกสิบ เนี่ยข้อดีเขาอีกข้อหนึ่งก็คือหัวที่เขาปลดได้ ซึ่งพอหัวเขาปลดได้เนี่ยเขาจะมีความสามารถในการเก็บเข้าไม่ว่าจะเป็น อ่าพวกหลังรถเก๋งอะไรเงี้ยค่อนข้างง่ายกว่า แล้วก็ สามหกเก้า เขาถอดไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นลักษณะการเก็บเนี่ยจะจะมีความยุ่งยากแล้วก็มีความลำบากมากกว่า ดี วี หกสิบ นะครับที่จริงเขาจะแถมเป็นกระเป๋าไซส์ไซส์ใหญ่ของเขามาเลยหนึ่งใบ อันนี้ผมไม่ได้หยิบมาด้วยเนาะพอดี ใช้งานที่สวนก็ไม่ค่อยได้แยกร่างมันเท่าไหร่นะครับ อ่าพูดถึงสองตัวนี้ ขาดเอ่อ ไม่พูดเลยก็ไม่ได้นะครับ ชุดหัวนะครับ ตัวนี้ built-in จากโรงงานจะเป็นหัว อี เอ็ม สี่ศูนย์สาม เอ็ม พี นะครับ ซึ่ง สี่ศูนย์สาม เนี่ยเขาสามารถใส่ได้ทั้งใบมีด และก็ตลับเอ็นนะครับ ซึ่งหัวรหัสอื่นต้องดูดีๆนะครับ บางหัวใส่ได้แค่ตลับเอ็น บางหัวใส่ได้ทั้งสองแบบนะครับ ซึ่ง ดี วี หกสิบ เนี่ย กับ สามหกเก้า เนี่ยตัวบางใบเขาจะเป็นพลาสติก นะครับที่สามารถถอดได้ ซึ่งเมื่อเอ็นเรายาวเกินเนี่ยมันจะมาฟาดกับใบมีดนะครับ ซึ่งทำให้เอ็นทั้งสองด้านเนี่ยมีขนาดที่เท่ากันเลย ทำให้เวลาในการตัดค่อนข้างเครื่อง balance และนิ่งแล้ว smooth มากครับ ถ้าเกิดถอดแล้วนะครับจะมีลักษณะประมาณนี้ เหมือนตัวอ้าว เอียงเรียบร้อย <laughs> เหมือนอ่าชุดเนี่ยครับสามารถถอดเอาไปได้นะครับ แล้วก็ อ่าสามหกเก้า จากโรงงานเขาแถมมันใบมีดมาให้ อันนี้ผมก็ใส่ใบมีดไว้อย่างเดียวเลยไม่ค่อยได้ใช้เอ็นเท่าไหร่หรอก นะครับ อันนี้เล็กน้อยนะครับ ถ้าผู้ที่ตัดบ่อยๆนะครับ แล้วไม่ค่อยได้ทำความสะอาดอะไรมากเนี่ย ผมแนะนำให้เปลี่ยนนะครับ อ่าน็อตช่วงด้านหน้าเนี่ยให้เป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่หมดเลยเพื่อป้องกันสนิมเนาะ เหมือนสามหกเก้าตัวนี้ อันนี้ผมก็เปลี่ยนเปลี่ยนทั้งสองตัวเรียบร้อยละ นะครับ จุด maintenance มีหนึ่งจุดด้านหน้านะครับ ก็คือเป็นที่เติมจระบีนะครับ เป็นจระบีเหลวในรหัสนี้นะครับ ที่เขาแนะนำมา ก็ทำการ maintenance ทุก สามสิบ ชั่วโมงนะครับ หรือว่าถ้าเดือนไหนตัดวันละหนึ่งชั่วโมงก็เดือนไหนเติมสักครั้งเข้าไปก็ได้ครับ ทั้งสองตัวนี้ก็จะมีเหมือนกันเลยนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ พูดถึงระบบ control กันดีกว่า ซึ่งสองตัวนี้จะมีระบบ control ที่ค่อนข้างแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ นี่ขอหยิบมาใกล้ๆกันเนาะ อ่า ถ้าดูง่ายๆนะครับ ดี วี หกสิบ เนี่ยเขาจะไม่มีโหมด Assist เหมือน สามหกเก้า นะครับ ก็คือมีมีแค่สีดำว่าง่ายๆเลย แต่ สามหกเก้า นั้นน่ะเขาจะมีสีฟ้าขึ้นมา นี่คือ Assist เป็นโหมดที่ให้ตัวเครื่องทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ กดค้างเปิดเครื่องนะครับ มี Speed Mode หนึ่ง สอง สาม เหมือนกันนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ ปุ่ม power หนึ่ง สอง สาม สวิตช์ได้ ดี วี หกสิบ นะครับ จะไม่มีไฟแยกออกมาอีกหนึ่งดวงที่เป็นไฟ alarm เหมือน สามหกเก้า นะครับ สามหกเก้า จะมีไฟ แอล อี ดี โชว์ status alarm เพิ่มขึ้นมาหนึ่งดวงเวลาเกิดมีปัญหา แต่ไม่เป็นไรครับ ตัวไฟ power นั้นเขามีความสว่าง เพราะฉะนั้นเราอ้างอิงจากไฟ power เขาได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะ อันนี้คือเสียงการทำงานของเครื่องนะครับ ดี วี หกสิบ เนี่ยเขาจะถูกออกแบบมาให้เปลี่ยนหัวได้หลากหลาย เพราะฉะนั้นระบบเบรกเขาจะไวกว่ามากๆ เดี๋ยวลองดูก่อนนะฮะ เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์สอง เห็นไหมฮะ ปล่อยแล้วเบรกเลย แต่ สามหกเก้า นั้นนะครับ เดี๋ยวขอย้ายนี่แป๊บนึง สามหกเก้า นั้นเนี่ยครับเขาจะมีลักษณะการทำงานที่คล้ายๆกับตัวเครื่องตัดหญ้าที่เป็นเครื่องน้ำมันที่เราใช้อย่างคุ้นเคยเลยนะครับ ก็คือมันจะมีการหน่วงประมาณ สองถึงสาม วินาทีก่อนที่ระบบเบรกจะทำงานนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะฮะ เห็นไหมฮะว่าถ้าเกิดเรากด ดี วี เอ็กซ์ เนี่ย เขาแทบจะเบรกโดยทันทีเมื่อเราปล่อยปล่อยไกลสวิตช์เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างอีกหนึ่งจุดที่ที่ผู้ใช้ก็ก็ลองพิจารณาดูนะฮะ ในส่วนของการทำงานแบบอัตโนมัตินะครับ มี Assist ที่โหมดใบมีด แล้วก็โหมดกระปุก N เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีความสามารถในการตัดที่หลากหลายกว่ามากๆ เพราะว่าด้วยลักษณะท่าทางที่เขาดีไซน์มา เขาดีไซน์มาในการตัดหญ้าโดยอย่างเดียวเลย เขาไม่ได้ดีไซน์ให้ไปทำอะไรอย่างอื่นได้หลากหลายเหมือน ดี วี เอ็กซ์ นะฮะ อันนี้ก็ต้องเลือกซื้อตามลักษณะหน้างานที่เราใช้นะครับ กดค้างก็ออกจาก Assist ครับ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี โชว์ Status Alarm นะครับ เขาจะโชว์ได้ได้สองแบบก็คือ หนึ่ง ก็คือโชว์ Alarm จากหัวหญ้าหนืดนะครับ เวลาเราตัดหญ้าแล้วเราอาจจะวิ่งเร็วเกินอะไรเงี้ย จนมอเตอร์เบรกจะทำงาน Alarm ก็โชว์นะฮะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือโชว์เมื่อแบตเตอรี่เขาต่ำมากๆ จนสองก้อนเหลือขีดเดียวเงี้ย เขาก็จะไม่พยายามให้เปิดเครื่องทำงานได้เลยนะครับ ก็คือมันจะโชว์ alarm ฟ้องเลยอ่าฉันไปไม่ได้แล้วนะฮะ ซึ่งสองตัวเนี้ยมีการโชว์ที่เหมือนกันเลยนะครับ แต่แค่ว่าอ่า แอล อี ดี ถ้าเกิดถ้าดูง่ายๆฮะไอ้นี่มันมีเยอะกว่าไอ้นี่มันมีน้อยนะฮะ เพราะฉะนั้นการโชว์ alarm เขาเขาจะโชว์ได้ได้ไม่ละเอียดเท่าตัวนี้นะครับแต่ถ้าเกิดไปอิงจากคู่มือดูสัญลักษณ์อะไรต่างๆนานาเนี่ย เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ซึ่งทั้งสองตัวนี้นะครับกดครั้งเดียวนะครับ แอล อี ดี โชว์ full alarm เอ่อจะสามารถ reverse ได้นะครับหมุนย้อนกลับชั่วขณะ อันนี้เหมือนกันนะครับอันนี้จะโชว์แค่เม็ดเดียวนะครับเห็นไหม ไวเหลือเกิน ครับก็เป็นลักษณะประมาณนี้ในส่วนของ อ่า แอล อี ดี ในการ control เครื่องนะครับ เดี๋ยวน้ำหนักตัวเครื่องทั้งสองตัวเดี๋ยวผมขึ้นตาชั่งให้ดูนะครับว่าน้ำหนักมีความแตกต่างกันขนาดไหนแล้วก็ เดี๋ยวผมจะ insert วิดีโอที่ที่ตัดจริงๆให้ดูนะครับว่าสองตัวนี้มีลักษณะท่าทางในการตัดที่มีความแตกต่างกันอะไรยังไง ทั้งสองตัวนี้สำหรับผู้ใช้นะครับที่ต้องการเลือกซื้อเนี่ยก็ขอแนะนำให้เลือกซื้อตามหน้างานที่เราเจอนะครับอันนี้ก็คือส่วนของผมเอง นะครับ พื้นที่ประมาณสามไร่นิดๆนะครับสามหกเก้าก็ตัดในพื้นที่โล่งๆประมาณนี้เลย ส่วน ดี วี หกสิบ เนี่ยผมก็จะเอาไว้มุดมุดเข้าใต้ต้นนะครับเพราะว่าสามหกเก้าบางทีมันเข้าไม่ได้นะครับ บางทีแบบเดินเข้าไปตัดใต้ต้นเนี่ยตัว ดี วี หกสิบ เนี่ยเขาจะตอบโจทย์กว่ามากๆนะครับ ก็เป็นลักษณะประมาณนี้ครับผมถ้า มีข้อสงสัยอะไรยังไงก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยก็ได้เดี๋ยวผมจะนั่งกลับมาตอบนะฮะว่า ผมจะสามารถให้คำตอบในส่วนนี้ได้ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้